สวัสดีค่ะทุกคน Happy New Year นะคะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด จ้า ขอให้ทุกๆคนนะคะ มีสุขภาพที่แข็งแรงรวยๆ เฮงๆ ตลอดปีเลยนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ โบก็มากันหน้าสดอีกแล้ว แต่ว่าเรามีคิ้วนะคะ เผอิญว่าวันนี้เราจะออกไปข้างนอกเราก็เลยจะมารีวิวตัวนี้ให้เพื่อนๆดูกันจ้า เป็นคลิปแรกของปีนะคะ ซึ่งตัวนี้โบซื้อมาจากเซเว่นนะคะ ในราคาซองละ สี่สิบเก้า บาทค่ะทุกคน อันนี้นะคะเขามีชื่อว่า Super Shade Jelly Matte Tint นะคะ มีสองเบอร์ด้วยกันคือเบอร์ศูนย์หนึ่งและเบอร์ศูนย์สองจ้า เราก็ยังไม่เคยใช้นะคะ เขาบอกว่าเป็นเนื้อ tint นะคะ ฉ่ำน้ำบางเบาแล้วก็ติดทนค่ะทุกคน วันนี้เราก็เลยจะเอาสองสีนี้นะคะ มาแต่งหน้ากันค่ะทุกคน เรามาดูเนื้อสีกันก่อนเลยนะคะ เริ่มจากเบอร์ศูนย์หนึ่งนะคะ นี่ นี่คือยังไม่ได้แกะใช้ยังไม่เคยลองนะคะ อ่า นี่นะคะ เบอร์ศูนย์หนึ่งนะคะ มีกลิ่นหอมเหมือนแบบลูกอมอะทุกคน นี่ ให้ดู ให้ดูแปรงของเขานะคะ มีความแบบแบนนะคะ มีความแบนเล็กดีนะคะ นี่ คล้ายๆไม้พายอะ แล้วก็จะมีแบบฟองน้ำนะคะ อืม จะปาดเนื้อสีให้ดูนะคะทุกคน นี่ สีนี้จะออกแบบส้ม ไปทางส้มอมน้ำตาลน้ำตาลหน่อยนะคะทุกคน เดี๋ยวจะเกลี่ยให้ทุกคนดูนะคะ ว่า โห แสดงว่าต้องรีบเกลี่ยนะคะทุกคน เพราะว่าดูดิ เขาเป็น เป็นรอย เป็นรอยที่เราไอ้นี่ไว้แล้วอ่ะ ปาดไปตั้งแต่ครั้งแรกนะคะ เพราะฉะนั้นลงแล้วน่าจะต้องรีบเกลี่ยหน่อยนะคะ นี่ สีจะออกแบบละมุนละมุน เป็นแบบส้ม ส้มตุ่นนิดๆ อมตุ่นนิดๆ ละมุนละมุนนะคะ อ่ะ ต่อไปมาดูสีที่สองนะคะ เบอร์ศูนย์สองนะคะ สีนี้ชื่อสี orange เลยนะคะ orange แสดงว่าน่าจะส้ม ส้มจริงจังนะคะ นี่หัวแปรงก็เหมือนกันนะคะ อ่า เดี๋ยวเราจะปาดให้ดู นี่ นี่นะคะ อันนี้คือส้มเลยนะคะ อ่าจะเกลี่ยให้ดูนะคะ อุ๊ย อันนี้โบว่าลงแก้มไม่น่ารอดว่ะ จริงๆ เพราะว่าต้องใช้ความรวดเร็วในการเกลี่ยเลยนะคะ ไม่งั้นเขาก็จะเป็นแบบอย่างเงี้ย เห็นได้ชัดเลยว่าแบบเขาเป็นปืดเลยนะคะ ถ้าเราเกลี่ยไม่ ไม่เร็วพอนะ เพราะฉะนั้นเราจะ หรือเราจะลอง เราลองก็ได้นะ เราจะลอง เราจะลองค่ะทุกคน เราจะเอาสองเบอร์เลยผสมกันนะคะ เบอร์ศูนย์หนึ่งกับเบอร์ศูนย์สองนะคะ เราจะปาดพร้อมกันไปเลย แล้วเราจะรีบเกลี่ยให้ไวที่สุดนะคะทุกคน หนึ่ง สอง สาม แล้วก็รีบเกลี่ยเลยค่ะ อืม ได้อยู่ ได้อยู่ ได้อยู่ทุกคน นี่ ได้อยู่ อันนี้คือลงแบบนิดเดียวก่อนนะ เพราะว่ากลัวเก็บไม่ทัน ได้อยู่นะ สีสวยอยู่ สองสีผสมกันนะคะ นี่นี่นี่เห็นไหม อ่ะ เดี๋ยวจะเพิ่ม เพิ่มเลเวลให้อีกสักนิดนึงนะคะ เผื่อว่าในกล้องจะมองเห็นไม่ชัด อ่ะ เกลี่ยเลยค่ะ ใช้ความวิทยายุทธความไวในการเกลี่ยเลยค่ะ อันนี้คือหน้าโบมีการลงตัว cushion มาแล้วนะคะ อืม เห็นสีไหม เออ ใช้สองสีผสมกันคือสวยนะคะ มีความละมุนค่ะทุกคน มีความเข้ากับสีผิว นี่ เห็นไหม พอข้างที่ทาแล้วมันก็จะดูแบบอมส้มๆแบบนี้นะคะ โบว่าถ้าลงกับผิวไปเลยโดยที่แบบไม่ได้มีการลงเนื้อรองพื้น cushion หรือ บี บี ก่อนเนี่ยโบว่าน่าจะเกลี่ยยากนะคะ เพราะว่าอย่างที่โบ test ครั้งแรกอะคือแบบคือแห้งไวมากอะเพราะว่าเนื้อแขนเรายังไม่ได้แบบสัมผัสครีมหรือว่าอะไรอย่างนี้นะ ต้องใช้วิธีการ tap ๆนะคะ อย่าปาดปืดนะคะทุกคน กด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  tap tap เอานะคะ อ่ะ ไหนลงตาหน่อยนะคะ ลงตาอันนี้โบจะใช้สีส้ม แบบปาดให้แบบเกลี่ยให้ทั่วเลยนะคะ สีส้มลงไปก่อน สีเบอร์ศูนย์สองอะค่ะ ลงไปก่อน เฮ้ยเขาสีเขาสวยอะไม่น่าเชื่อ เป็นเนื้อติ้นที่แบบเบาบางดีนะ ส้มแล้ว แล้วทีนี้เราจะเอาสีเบอร์ศูนย์หนึ่งนะคะ บริเวณหางตานิดนึง อืม สีดี คือมันเหมาะกับผิวเข้มแบบเราเลยนะ คือสีสวยค่ะ ทั้งสองสีเลย แล้วใช้รวมๆกันแล้วนี่คือแบบ คืองานดีอยู่นะ งบไม่ถึงร้อยอ่ะ อ่ะ ต่อไปทีนี้เราจะลงปากนะคะ ลงปากโบจะใช้สีเบอร์ศูนย์หนึ่งก่อนนะ เกลี่ยด้านในก่อน นี่ ด้านในเลยค่ะ นี่คือยังไม่ได้จุ่มซ้ำเลยนะ ทุกคน นี่ อันนี้คือเบอร์ศูนย์หนึ่งเดี่ยวๆนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาเบอร์ศูนย์สองสีสี orange เนี่ย ทับไปอีกทีนึง คือทับให้มันเลยเบอร์ศูนย์หนึ่งมาออกมาหน่อยแต่ว่ายังไม่ถึงแบบสุดริมฝีปากนะ แล้วก็ใช้นิ้วเกลี่ยเลยค่ะ ดีนะทุกคน เฮ้ย สวยอ่ะ อ่ะ นี่ค่ะทุกคน อันนี้คือหน้าที่ลงสองเบอร์นี้นะคะ นี่ให้ดูชัดๆ คือสีสวยมาก คือน้องดีงามมากค่ะน้อง คือผิวเข้มก็ทาแล้วแบบออร่ามา คือสวยอ่ะ เออ ทุกคน เดี๋ยวโบขอไปกรีดอายไลเนอร์ปัดมัสคาร่าก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาสรุปกันท้ายคลิปจ้า โอเคค่ะทุกคน เราก็ไปทำการแต่งตามมาที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราจะมาสรุปกันเลยนะคะว่าลิป jelly matte tint นะคะ สองเบอร์นี้นะคะ ใช้แล้วรู้สึกเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็รู้สึกประทับใจ อย่างแรกเลย ประทับใจน้องมากนะคะ น้องมีความเป็น tint ที่ เอ่อ เหมือนจะเกลี่ยยากแต่ก็ไม่ยากนะคะ อ่า แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราลงดีๆ แล้วเรารีบเกลี่ยแบบที่ทำให้ดูเนี่ยก็คือ ก็คือเกลี่ยแล้วเราก็โอเคเลยนะ คือเกลี่ยดีเกลี่ยทันนะคะ แล้วก็แนะนำส่วนตัวนะ แนะนำให้ใช้สองสีคู่กันน่ะ คือมันจะได้ความส้มตุ่น อมแดงๆอะไรแบบเนี้ย อมน้ำตาลเบาๆอะไรอย่างเงี้ย เออ คือมัน มันพอมันใช้สองสีรวมกันคือ คือน้องคือดีงามอ่ะ ดีงามมากเลยนะคะ แล้วก็เหมือนน้องเขายังมีทิ้งความฉ่ำ นี่คือโบลงแป้งฝุ่นทับอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วแบบเนี่ยเหมือนน้องเขายังทิ้งความฉ่ำ ทิ้งความฉ่ำ แต่ตรงจมูกนี่ไม่ใช่นะ ตรงจมูกนี่คือแบบโบลงไฮไลท์ไปนิดนึงนะคะ เห็นยังทิ้งความเงาอยู่ ไม่ได้ฉ่ำแบบโหทะลุมิติอะไรขนาดนั้น ไม่ใช่แบบพุ่งขนาดนั้นไม่ใช่นะ เออ คือกำลังดีอะนะคะ ก็สำหรับทาไปสักพักหนึ่งเนี่ย สักพักหนึ่งประมาณเกือบยี่สิบนาทีแล้วนะคะ ไม่ได้มีความรู้สึกแบบเหนียวเหนอะหนะหรือหนักหน้า หรือหนักปากอะไรแบบนี้ คือแบบไม่มีความรู้สึกนั้นเลย คือความรู้สึกคือเบามาก คือเหมือนไม่ได้ทานะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะลองใช้ทิชชู่ซับให้ดูนะคะว่าปากที่ลงไปแล้วเนี่ย คือโบไม่ได้มีการลงอะไรใดๆเพิ่มนะ จะดูว่าน้องเขาเนี่ยติดออกมากับกระดาษทิชชู่หรือเปล่านะ ถูเลยนะ อืม ถูเลย นี่ ก็มีติดหลุดบ้างนะคะ เพื่อนๆจะเห็นเนี่ยตรงนี้เห็นไหมเป็นรูปปาก เนี่ย ยังมีความหลุดบ้างนะคะ แต่ก็สีก็ยังติดอยู่ที่ปากอยู่นะคะ เพราะฉะนั้น ถามว่าน้องติดทนไหมก็น้องก็ไม่ได้ติดทนขนาดนั้นนะคะ เพราะว่าโบก็ได้มีการแบบตรงนี้ที่ตอนแรกเทสให้ดูอ่ะอ่ะมันจะเป็นปืดเลยถูกไหมคะ แต่นี้โบได้มีการล้างถูแรงๆด้วยน้ำเปล่าน้องก็ออกนะ แต่ออกไม่หมดเราก็เลยลองใช้สบู่ถูดูอีกทีหนึ่งนะคะ ทีนี้ก็หลุดหมดเลย สำหรับใครที่แบบว่าเออสนใจนะคะ ก็ไปตามหาซื้อกันได้นะคะที่เซเว่นซองละ สี่สิบเก้า บาทจะแนะนำให้ใช้สองสีเลยเพราะว่าสวยมากปังมากแม่นะคะ โอเคสำหรับคลิปวันนี้นะคะโบก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ และใครก็ตามนะคะ ที่ยังไม่ได้กดติดตามหรือกด subscribe ปุ่มแดงๆนะคะ ก็กดติดตามกด subscribe ให้กันด้วยนะคะ ปีใหม่แล้วอยากได้ยอด follow เยอะๆนะคะรบกวนสนับสนุนช่องของโบด้วยนะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ